Juggernaut ครับมากันตั้งแต่รอบแรกเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลงไปก่อนฮะลงไปเก็บ stack นะฮะ ซึ่งถ้าจะเน้น Juggernaut ฮะผมอาจจะเน้นไปทาง Swordsman นะฮะนักดาบอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Shaman ป่าเถื่อนสู้ยากแน่นอนฮะตัวเขาเยอะกว่าครับผมเอา Enchanted ลงไปฮะกะว่าจะ heal จะได้ heal หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันฮะตอนนี้ Juggernaut เนี่ยหมุนแล้วนะฮะแต่โดนลุมขนาดนี้ฮะได้สักตัวหรือเปล่าครับแม็กนัทฮะใกล้จะตายอ้าว สรุปแล้วฆ่าใครไม่ได้เลยนะฮะอ่ะรอบนี้มี item เป็นถุงมือนะครับหยิบมาก่อน รอบที่ 2 ครับยังไงฮะคือเหมือนว่าจะมีคล้ายๆกับผสานเวทมาให้เป็นตัวเลือกนะฮะอ้าว Earth Spirit อ่ะนับฝ่ายกันมาเว้ยเดี๋ยวไปเก็บ stack กันก่อนนะฮะขาย Enchanted ทิ้งไปอ่ะไป รอบนี้เจอกับทีมปีศาจนะฮะก็มีเป็น Queen of Pain ครับที่เป็นปีศาจวันนี้นี่ไม่อยากเล่นปีศาจแล้วเบื่อแล้ว <laughs> อ่ะมาดูครับวันนี้ออกมาจะเป็นทีมยังไงฮะ Juggernaut ของเราหมุนแล้วนะครับโดนกันไปเยอะแยะเลยเรือกังก้าฝั่งเขามาครับก็ stun กันไปฮะ Juggernaut ของเราไม่น่าจะรอดนะฮะมี Snapfire อีกตัวหนึ่งที่ตีฟรีอยู่ยังไงฮะได้ฆ่าหรือเปล่าได้ฆ่าตัวเดียวฮะ Juggernaut ฆ่าไปแค่ตัวเดียวเฮ้ย ไม่เล่นแล้วไร้หัวใจปีศาจอะไรนี่ฮะดึงมาเผื่อไปเวทฮะเราเมกังก้าแล้วนะฮะทีมเวทของเราก็ค่อนข้างพร้อมครับแต่เดี๋ยวเผื่อว่าจะได้ไปทางกำยำนะฮะไม่ได้เล่นนานแล้วอยากเล่นมากเลยอะ แล้วเจอทีมอัศวินแบบนี้ฮะท้ายเกมกำยำนี่อาจจะแพ้ได้นะถ้าไม่กำยำ <laughs> นะครับฝั่งเขาฮะมีเป็นลูน่านะฮะก็ตีฟรีโดน damage กันแทบทุกคนนะฮะไม่น่าจะรอดครับฝั่งเราฮะได้เก็บสักตัวหรือเปล่า Dazzle ฮะขอแค่ Dazzle ตัวเดียวก็ได้นะฮะหมุนแล้วครับ Juggernaut หมุนแล้วครับ Juggernaut จะตายแล้ว Dazzle โอเคได้ Dazzle ตัวเดียวพอ ทีมวันนี้คร่าวๆฮะโอ้โห <laughs> เจอแต่ทีมถึกอ่ะมันต้องไร้หัวใจเจาะก่อไหมอ่ะหรือปีศาจอ่ะ <laughs> กำยำของเราจะไหวหรือเปล่าฮะถ้าไม่กำยำก็คือสู้ไม่ไหวฮะแต่เวทก็อาจจะพอสู้ได้นะอ่ะเก็บไว้ก่อนฮะตอนนี้มี10 บาทขอดอกเบี้ยสักบาทหนึ่งนะฮะ รอบนี้เจอกับทีมไร้หัวใจครับSnapfire 2ดาวนะฮะเดี๋ยวเอามาทำ damage ก่อนเก็บ kill ไปก่อนมาครับเรือกังก้าฮะ stun กันไปครับด้านหลังมีเป็น Shadow Demon ฮะ2ดาวด้วยฮะน่าจะเก็บยากหน่อย Juggernaut หมุนแล้วฮะหมุนแล้วฆ่า Chaos Knight ได้ก่อนตายเรียบร้อยได้แค่ตัวเดียวนะฮะ รองเท้าเด้ง mana มาฮะ <laughs> เวทวันนี้เวทหรือว่ากำยำดี ข้ามไปก่อน <laughs> ไม่ค่อยอยากเล่นเวทเท่าไหร่เลย แห้งกว่าเดิมอีกครับเดี๋ยวเอาเสื้อกรอบมาให้ Juggernaut แล้วกันนะฮะ สำหรับผสานกำยำนะฮะไอเทมที่น่าจะเหมาะสมก็ Blade Mail นะฮะผ้าคลุม Stone Hall Vanguard อะไรอย่างเงี้ยฮะที่เพิ่มความถึกนะครับเสื้อเกราะก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่น่าจะเป็น Vanguard ดีกว่าอ่ะตอนนี้ฮะมีเป็น Bristleback ครับลงไปเก็บ stack กันก่อนฮะและ Bristleback มาอีกตัวหนึ่ง Juggernaut ขึ้นเป็น 2 ดาวนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับทีมปีศาจนะฮะผมเอาถุงมือตีเร็วครับให้กับ Juggernaut ไปแต่ก็ตีไม่ออกฮะตอนนี้โดน Disarm ไปแล้วนะฮะจริงๆให้ Snapfire ไปเหมือนเดิมก็ได้นะฮะตีฟรีๆด้านหลังส่วนเสื้อเกราะฮะอยู่ที่ Bristleback ครับ Bristleback ของเรา1ดาวอยู่ใส่เสื้อเกราะไปอาจจะไม่คุ้มฮะให้ Juggernaut ไปอาจจะดีกว่าครับรอบนี้ชนะไปฮะ ในรอบที่ 6 ครับโอ้โห Juggernaut ฮะมาเต็มขนาดนี้ผมว่าผมจัดนี่ดีกว่ากำยำ Swordsman นะฮะเราจะไปให้ Juggernaut ฮะตีแรงๆแล้วก็อาจจะไปทางสปิริตก็ได้เหมือนกันนะฮะถ้าช่องเหลือ รอบนี้ครับเจอกับผสาน Knight ฮะผสาน Swordsman ของเราฮะจะสู้กับ Knight ท้ายเกมได้หรือไม่ฮะอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะอ่ะมาดูครับรอบนี้ฮะมีแต่1ดาวนะฮะฝั่งเราอาจจะพอเก็บได้หมดนะสำหรับไฟตอนนี้ตีเร็วขึ้นนะฮะใส่ถุงมือไป Juggernaut ของเราก็ใส่เป็นเสื้อเกราะนะฮะไปแทงอ่ะชนะไป โอ้โหในรอบนี้ครับมีเป็น Snapfire แบกตัวฮะแล้วก็ Earth Spirit ครับแต่ Storm กับ Ember ยังไม่มาฮะผมจะไปสปิริตดีไหมเนี่ยดูทีมสักหน่อยดีกว่าฮะมี Knight 2ทีมเลยนะครับไปสปิริตสู้กับ Knight ก็พอได้นะแต่ skill มันจับไม่แรงนะฮะก็อย่างดีเอามาหยุด skill เอามาหยุดการโจมตีก็ได้ซึ่งผมมองว่าสปิริตเนี่ยถ้าจะเล่นฮะมันอาจจะไปเคาน์เตอร์พวกทีม Summoner นะหรือ Shaman อะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันฮะตอนนี้เจอกับทีมป่าเถื่อนครับ2ดาว3ตัวลงมา4ตัวมี Lycan ฮะแตกลูกออกมา Juggernaut ของเราไม่ไหวแล้วฮะโดนลุมขนาดนี้เรียบร้อยครับฆ่าไม่ได้สักตัวฮะสำหรับฝ่ายแพ้ไป มาแล้วครับ Ember ฮะช่องตอนนี้เต็มมากเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะขายอะไรเลยฮะผมต้องยอมขาย Earth ไปฮะสปิริตอาจจะไม่เล่นแต่อาจจะไปทาง full Swordsman แทนนะฮะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวลงกังก้าไปนะเอาไป stun ซึ่งจะลง Bristleback ไป2ตัวก็ได้ฮะแต่มันไม่ได้ stun ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ Slark มาครับไม่ได้เล่น Assassin ครับวันนี้ Swordsman ของเราน่าจะไปทาง full แล้วก็ไปทาง full กำยำเพื่อไปให้ Juggernaut ฮะมี HP มากที่สุดนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับทีม Knight เดินมา stun กันไปนิดหน่อยฮะ Juggernaut ตอนนี้หมุนแล้วนะฮะ Bristleback ของเรายังไม่ตายครับ Snapfire ก็เก็บไปได้2ตอนนี้เหลือ Storm ตัวสุดท้ายน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะฮะ
That wasn't so bad now, was it?
ไอเทมมารอบนี้ครับหยิบมาเป็นอะไรดีฮะผมว่า Heaven Halberd ก็ไม่เลวนะฮะเอามาทำ debuff ทำให้ศัตรูเนี่ยยืนแข็งๆนิ่งๆนะอ่ะหยิบมาแล้วกันนะ เข้าสู่รอบที่ 9 ครับ ไม่มีตัวอะไรที่เหมาะสมกับเราเลย ผมว่าผมจะลงเวลนะฮะ ตอนนี้นี่คือเราจะไม่สุ่ม Snapfire ฮะ เราจะไม่ขึ้น 3 ดาวนะฮะ อาจจะค้างๆไว้แค่นี้ ถ้า 3 ดาวได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ซึ่ง Snapfire เนี่ยถ้าจะเน้นก็คือต้องมีเวท และก็มีมังกรครับ skill เด็ดของ Snapfire ก็คือยิงไฟนะฮะ ถ้าไม่มีคือไม่ต้องเล่นก็ได้อะรอบนี้ครับเจอกับอัศวินนะฮะ2ดาวเยอะแยะแบบนี้ครับ ผมเกรงว่าน่าจะเจาะไม่เข้าครับ Heaven Halberd นี่เอาให้ Juggernaut ไปครับเพื่อหลบได้นิดหน่อย แต่ดูเหมือนว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนนี้แพ้ภัยครับเจาะไม่เข้าจริงๆ เห็นแววเลยว่าท้ายเกมฮะเราอาจจะสู้อัศวินไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีฮะคิดไว้อาจจะเสริมวอยเพิ่มมาอีก3ตัว แล้วก็หาหมวกนักดาบนะครับให้ไปนักดาบ full แทน หรือว่านี่ก็ได้ครับฮอปเกนครับมาครับฮอปเกนมาเป็นสาย damage ถ้าหยิบมาดีกว่า
Make a little mischief.
ซึ่งก็มาแก้ทางทีมถึกได้โดยการที่ฮอปเกนเนี่ยมันยิงเป็นไฟนะฮะทำให้ burn HP ตาม max HP อ่ะเกราะของ Knight ก็คือไม่มีผลอะไรมากมายนะฮะรวมทั้ง ulti ของฮอปเกนก็เป็น pure damage ครับก็เดี๋ยวลองดูนะฮะอาจจะดีกว่า และในรอบนี้ครับไปเวล5ฮะผมไม่สุ่มหาตัว1 บาทนะฮะก็บิสเซนแบ็ก2ตัวหรือว่า นี่ดีกว่า เอาภาษานักดาบเพิ่มขึ้นมาอาจจะดีกว่านะฮะเพราะว่าให้ Juggernaut ครับตีแรงขึ้นนะ รอบนี้ครับเจอกับสปิริตนะฮะ ถ้าเรามี Juggernaut หมุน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 นี่คือต้านเวท 100%นะก็ไม่ได้แพ้ทางสปิริตอ่ะมาดูกันครับสปิริตของเขาฮะยังไม่มีผสานเวทฮะอาจจะไม่ได้แรงมากมายตอนนี้ฮะเอมเบอร์ของเขา skill แล้วแล้วก็มาแล้วฮะ Delta Slam ดูสภาพแล้วฮะแนวหน้าของเรานี่คือ1ดาวเยอะไปหน่อย น่าจะไม่ไหวฮะตอนนี้มีฮอปเกนระเบิดลงมาฮะช่วยเก็บกวาดไปได้นิดหน่อยฮะ Juggernaut ของเราตายไปแล้วครับโอ้โหไม่ไหว Snapfire ตัวเดียวตัวสุดท้าย โอเคฮะกังก้าขึ้นมาเป็น 2 ดาวเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์ช่องกันหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันในเลเวล 5 เนี่ยแหละครับ ก็มาสุ่มหา Juggernaut ครับให้ 3 ดาวแล้วก็บิสเซนแบ็กฮะตอนนี้เจอเป็นแฟนทอมครับ 2 ดาววันนี้ไม่เน้นนะฮะ แต่ก็มา รอบนี้ครับเราเจอกับ Rogue ฮะก็เป็น Rogue 3 ตัวไปทาง full แน่นอนครับ เราส่งแฟนทอมฮะไปล้วงด้านหลังนะครับ Juggernaut ของเราฮะมีศัตรูอยู่ด้านหน้า 2 ตัวก็ทำให้ตีแรงขึ้นนิดหน่อยอ่ะมีโป้แตกตัวมาตีแรงขึ้นเหมือนเดิมนะฮะและมีโป้ตัวที่ 3 ก็มานะครับประสาน Swordsman นี่คือ ถ้าเจอศัตรูที่อยู่รอบตัวเยอะๆฮะจะทำให้ตัวเองเนี่ยตีแรงขึ้นนะฮะซึ่งเอามาแก้ทางพวกทีม summoner พวกทีมอะไรที่มีลูกเยอะๆได้ค่อนข้างดีครับรอบนี้ชนะไปฮะจะเห็นได้ว่า Juggernaut ของเราฮะ damage ค่อนข้างเยอะเลยทั้งที่ตัวเองเนี่ยใส่แค่ Heaven Halberd นะฮะไม่มี damage นะฮะมีแต่หลบ รอบที่ 12 ครับสปิริตนี่มาเต็มเลยนะฮะวันนี้ผมไม่เล่นสปิริตก็แล้วกันนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะไปทางกำยำให้ได้มากที่สุดนะฮะแล้วก็ Swordsman อ่ะ Snapfire ครับวันนี้คงไม่เล่นนะฮะคงไม่ปั้นได้แค่ 2 ดาวพอแล้วนะฮะเดี๋ยวขายทิ้งรอแอคเลย รอบนี้ครับเจอกับผสานเวทนะฮะก็มีมีโป้มาด้วยมีโป้ skill ทีนี้เป็นเวทมนต์นะฮะก็ทำให้แรงขึ้นเหมือนกันเอามา combo ได้ดีเหมือนกันนะฮะแล้วฝั่งเขาฮะก็ใช้เป็น Snapfire ฮะแล้วก็มีเป็นพักด้วยทำผสานมาก่อนดูเหมือนว่าฝั่งเราจะไม่ไหวฮะมีโป้นี่ทำพิษมากเลยนะครับถ้าเก็บมีโป้ไม่ได้ก่อนนี่คือโดน damage เวทแบบเต็มๆนะฮะและก็แพ้ไปครับไม่ไหวจริง
What the hell happened?
มาดูกำยำของเราตอนนี้ฮะเก็บไปได้ไม่เยอะเลย 15 ตัวเองนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะฮะสำหรับผสานกำยำนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันยังพอมีโค้งมี creep ให้ตีให้กำยำนี้ได้เก็บ stack นะเดี๋ยวนี้คือไม่มีฮะเก็บ stack อะไรได้ยากเย็นเหลือเกินอ่ะวันนี้ฮะมีคนเล่น Bristleback อยู่นิดหน่อยฮะส่วน Juggernaut ครับมีคนดองนะฮะ Mark of Madness มาฮะแต่วันนี้นี่เราไม่เน้น Phantom นะฮะผมว่าผมข้ามไปมาเอาหมวกนักดาบดีกว่าเพื่อที่ว่าจะไปทางนักดาบให้ full เร็วๆนะฮะแล้วก็ไปลงผสานอื่นแทนอย่างวอยอย่างเงี้ยฮะมาเจาะเกาะอัศวิน มาทำไมครับ Storm ฮะวันนี้ไม่เล่นสปิริต <laughs> ไม่เล่นแล้วนะฮะอ่ะมีเป็นกังก้าฮะวันนี้ผมอาจจะปั้นกังก้านะฮะเราจะไปทาง full นักดาบนะฮะและก็เจอเป็น Juggernaut ครับ2ดาว2ตัวฮะโอเค รอบนี้ครับเจอกับทีมสปิริตนักดาบนะฮะมีนักดาบอยู่แค่2คนฮะอาจจะมีหมวกนักดาบฮะประเด็นก็น่าจะอยู่ที่กังก้าฮะตัวซ้ำกันผมว่าผมจะทำ3ดาวสักหน่อยนะแต่เหมือนว่าอาจจะสุ่มยากครับมาดูครับว่าจะสู้กับสปิริตนักดาบได้หรือไม่ฮะสปิริตนักดาบนี่คือเล่นยากหน่อยนะฮะเพราะว่าสปิริตนี่เวทไม่แรงนะนักดาบนี่คือต้องเจอกับทีมที่มีลูกเยอะๆฮะถึงจะเก่งและในรอบนี้ฮะ Delta Slam ไม่ทำงานด้วยครับฝั่งเราก็เลยชนะไปครับ มาอีกตัวแล้วฮะ Bristleback ครับ2ดาว2ตัวฮะสุ่มกันหน่อยครับไม่เจอมีเป็นกังก้าอีกตัวหนึ่ง รอบนี้เจอกับทีมอัศวินนะฮะผมลืมไปเลยนะว่าน่าจะใส่ตัวซ้ำไปเป็น Bristleback ก็ได้หรือ Juggernaut ก็ได้2ดาว2ตัวนะฮะแทนที่ Snapfire ไปแต่ก็บอกตรงๆฮะว่าลืมยาวไปเลยนะฮะน่าเสียดายมาดูครับว่าจะเจาะเข้าหรือไม่ฮะเรามีเป็นฮอปเกนครับผมเอาฮอปเกนมาเจาะแล้วนะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวอยู่ดีนะอัศวินของเขานี่คือขั้น2ครับแล้วก็มีฮอปเกนฮะมาแก้ทางเราเหมือนกันนะฮะแพ้ไปครับ
I will lead us to victory.
งานนี้สู้ยากเลยฮะสำหรับทีมอัศวินนะครับอ่ะตอนนี้มี Bristleback ครับมาอีกตัวหนึ่งฮะเราจะต้องสุ่มให้3ดาวนะฮะเจอเป็น Phantom ครับ Phantom วันนี้ดึงมาไว้ก่อนแล้วกันนะมีเวลาอยู่อ่ะกังก้าครับ2ดาว2ตัวเลยฮะโอ้โหตัว2บาทของเรานี่คือพร้อมเพียงกันจะ3ดาวนะ
Life is full of setbacks and attempted murder.
ไม่พลาดแน่นอนนะครับ 3ดาว 3 ตัวจะเอาให้ได้ก่อนที่จะขึ้นเลเวล6นะฮะรอบนี้เจอกับทีมนักรบป่าเถื่อนฮะแล้วก็มี Queen of Pain ครับเหมือนเดิมครับเจาะยากไม่ต่างจากทีมอัศวินเลยนะฮะแถมยังโดนเรือของกังก้าฝั่งเขาฮะ stun กันไปเรือฝั่งเรา stun คืนโอเค Juggernaut ครับตอนนี้หมุนแล้วนะฮะระเบิดท็อปเกนก็ลงมาช่วยแล้วนะครับแต่ฝั่งเราฮะ HP ไม่เหลือแล้วแพ้ไปครับ มีเป็นกังก้ามาครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันต่อนะฮะ เอมเบอร์มาอีกตัวหนึ่งเคลียร์ช่องกันหน่อยแฟนทอมไม่ทำรอบนี้ครับเจอกับทีมชาแมนนะฮะเป็นชาแมนป่าเถื่อนป่าเถื่อนขั้น2ชาแมนนี้ก็ขั้น2นะครับลงมาเป็นนกฮะอ่ะ stun กันไปเสียดายฮะไม่ได้ลง Juggernaut ไป2ตัวนะตอนนี้ Juggernaut ของเราตัวหนึ่งหมุนแล้วครับส่วน Snapfire ฮะเอามาคือตอนนี้ไม่มีมังกรนะมันทำอะไรได้ไม่มากฮะผมคิดไม่ออกจริงตอนนั้น <laughs> แพ้ไปครับ กำยำของเรานี่ก็ค่าไม่เยอะจริงๆนะฮะถ้าเอาจักลงไปเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ทำไมคิดไม่ออกก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> Mark of Master ฮะมาอีกแล้วครับมากัน2รอบติดแต่ก็ไม่หยิบ มานี่ดีกว่าครับ Battle Fury ปกติเนี่ยน่าจะให้ Ember ไปอ้าว Ember 2ดาวพอดีโอเคฮะ Ember เอาไปเลย Phantom วันนี้ไม่เน้นฮะ Assassin ก็อาจจะไม่ทำหรือว่าช่องเหลือก็อาจจะทำแต่เดี๋ยวดูอีกทีฮะว่าเราจะสู้กับอัศวินไหวหรือไม่ครับมาแล้วฮะอีกตัวหนึ่งสำหรับ Bristleback รอบนี้ครับเจอกับผสานเวทนะฮะสนไฟ2ดาว2ตัวเลยฮะคิดว่าอาจจะทำขึ้น3ดาวเลยก็ได้นะถ้ามาแบบนี้แล้วฝั่งเราครับโดนไฟนี่ก็เจ็บมากๆเลยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเล่นเป็นกำยำถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่กำยำนะไหนฝั่งเขายังจะมีบีโป้ฮะบีโป้สายเวทนี่คือเด็ดดวงจริงครับโดนโคตรแรงอ่ะแพ้ไปครับ เริ่มไม่ไหวแล้วฮะ35 แต้มสุดท้ายแล้วครับโอเคฮะเจอเป็น Beastmaster ครับ2ดาวมาสุ่มกันต่อครับโอ้โห 3 ดาวแล้วฮะ Juggernaut ครับตอนนี้ก็ทำให้ทั้งทีมฮะมี HP มากขึ้นนะ 15% ตาม Max HP ของ Juggernaut นะครับและเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อฮะผมอยากได้ Bristleback ให้ 3 ดาวนะตอนนี้ใส่ Beastmaster ลงไปก่อนนะใส่หมวก Swordsman ไปด้วยจะตีแรงขึ้นด้วยนะฮะถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆกับ Beastmaster และในรอบนี้ครับเจอกับทีม Shaman เลเวล 8 แล้วนะครับศัตรูนี้ก็เยอะมากๆเลยนะฮะลองดูครับว่าจะสู้ไหวหรือไม่ฮะเรามี Ember ไปด้านหลังฮะและใส่ Battle Fury นี่คือเก็บกวาดไปได้เยอะมากเลยนะฮะส่วนจัก3ดาวของเราฮะตอนนี้ไม่มีไอเทมให้นะครับมีแค่ถุงมือตีเร็วเท่านั้นเองครับซึ่งทำอะไรได้ไม่มากฮะตอนนี้ฮอปเกนระเบิดลงมาฮะเก็บกวาดไปได้นิดหน่อยนะ Juggernaut ของเราก็ยังไม่ตายครับดูแล้วเนี่ยฝั่งเราน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะฮะดาวสำคัญกว่าเลเวลนะฮะสำหรับ patch นี้นะ มาดู Bristleback ครับขอแค่อีกตัวเดียวฮะโอเคไม่มีคนดองสักเท่าไหร่ผมว่าผมอาจจะพอสุ่มเจออยู่นะฮะมาลองดูกันดีกว่าครับเคลียร์ช่องกันหน่อยพอเคลียร์แล้วมันมี31อยากสุ่มนะฮะผมว่าดอกเบี้ยข้ามไปก่อนแล้วกันผมขอสุ่มหน่อยแล้วกันฮะอยากได้ก็ไม่ได้นะฮะ Beastmaster ตอนนี้มาก็สำคัญควรจะขึ้น3ดาวเหมือนกัน รอบนี้ครับเจอกับ Rogue Poisoner ฮะก็โอ้โห3ดาว3ตัวเลยแต่เลเวลเท่ากันนะฮะไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะเรามี3ดาวเป็น Juggernaut ตัวเดียวซึ่ง damage ตอนนี้ฮะน่าจะอยู่ที่ Ember ฮะ Ember นี่มีศัตรูอยู่ใกล้ตัวเยอะฮะทำให้ตีได้แรงแถมยังมี Battle Fury อีกนะฮะกระจาย damage ได้ค่อนข้างดีและตอนนี้ครับระเบิด Hopken ลงมาฮะ Ember เราตายไปแล้วฮะต้องหวังพึ่ง Beastmaster กับ Bristleback แล้วฮะ Hopken ของเราก็พอช่วยได้นิดหน่อยฮะยิงระเบิดไปโอเคฮะเหลือแค่จุนตัวสุดท้ายครับเป็นจุนสาย sup ไม่มี damage ครับกับงูของเวนอมฮะซึ่งทำอะไรได้ไม่มากครับรอบนี้ชนะไปครับ มาอีกแล้วครับ Ember ฮะตอนนี้ขอโอ้โห3ดาวกังก้า3ดาวฮะก็จะทำให้กังก้าฮะตีกระจายได้ด้วยนะครับไปกันต่อกับ Bristleback ฮะเรียบร้อย3ดาว3ตัวพอใจฮะเดี๋ยวเราจะลงเลเวลรัวๆฮะตอนนี้ผมขอลองอะไรนิดหนึ่งฮะเอา Battle Fury ให้กับกังก้านะฮะเขาบอกว่าทุกการโจมตี4ครั้งจะกระจาย damage ครั้งหนึ่งนะฮะมาลองดูกันครับว่าจะโหดแค่ไหนกังก้า Battle Fury และในรอบนี้ก็เจอกับทีม Knight ครับตีเข้าหรือเปล่าเนี่ยเป็น Knight full แล้วด้วยฮะเลเวล8ด้วยครับ ค่อนข้างหนักหน่วงเรือกังก้ามาฮะ stun กันไปค่อนข้างเยอะเลยฮะ3ดาวนี่คือ stun 3ช่องนะฮะแล้วดูแล้วครับถ้าเขาวางตัวไม่ได้ติดกันแบบนี้ฮะการกระจาย damage ของกังก้าก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมว่าไม่คุ้มเลยให้ Ember คุ้มกว่านะฮะ
I have no equals.
damage ของ Bristleback ฮะเรียกได้ว่า top form นะฮะลองลงมาก็ Hopken และก็ Beastmaster ฮะกังก้าของเราคืออันดับที่ 5 เลยเห็นแล้วเอา Battle Fury คืนให้ดีกว่านะครับให้ Ember ดีกว่า ไอเทมในรอบนี้ครับมีเป็น Carden Blade ครับผมว่าผมได้ไอเดียนะฮะถ้าเราเอา Carden Blade นี้ให้กับ Ember นะฮะถ้า Ember ใช้ skill ทีก็ทำ damage ตาม Max HP ซึ่งเห็นว่าเมทีม Knight อยู่ 2 ทีมนะฮะท้ายเกมนี้เราจะประมาทไม่ได้ครับก็เอา Battle Fury ให้กับ Juggernaut ไปฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีเท่า Ember นะแต่ Ember ฮะกระจาย damage โดยใช้ Carden Blade น่าจะดีกว่านะฮะและถุงมือครับเดี๋ยวเราลงเวลไปที่เวล
We didn't come here for second place.
6 ฮะลง Snapfire เป็น full กำยำนะฮะ
Let's take 'em out!
รอบนี้ครับเจอกับ Legion ผสานเวทมีมีโป้และก็ Snapfire Legion นี่ไม่เกี่ยวกับเวทฮะทำอะไรได้ไม่มากฮะและ Legion ก็แจก buff ให้กับ Juggernaut มาครับแจ่ม
You humans die so easily.
เลยส่วน Ember ของเราฮะรอบนี้คือไม่ลุ่งเลยนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยไม่ได้มีเยอะนะฮะทำ damage ตาม max HP max HP เขาก็มีไม่เยอะนะเนื่องจากว่าไม่ใช่ทีมถึก damage ในรอบนี้ฮะเลยมากองที่ Juggernaut กันหมดนะครับไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็ยังได้ kill นะให้ Juggernaut kill ก็ใช้แบบนี้ต่อไปนะ
We will define rule.
มากันต่อกับทีม Shaman ครับที่มีผสานป่าเถื่อนเป็นป่าเถื่อนขั้น2นะครับแล้วก็มี Shaman full มังกรมาด้านหลังครับมี Ember ไปล้วงนะฮะ Ember ของเราใส่เป็น Hardened Blade ครับจะดีแค่ไหนนะฮะมาดูกันมังกรนะฮะยังไม่ทันได้ตายครับ Ember ตายไปซะก่อนนะฮะรู้สึกว่า Hardened Blade ของเราฮะมันจะไม่ค่อยดีกับพวกตัวที่มี HP น้อยๆนะมันใช้ได้โคตรเฉพาะทางนะฮะก็หยิบมาแก้ทางแค่ทีมอัศวินเท่านั้นนะและที่เหลือฮะก็ให้ Bristleback กับ Juggernaut ฮะคอยเก็บกวาดเป็นตัว last แทนนะฮะก็โอเคฮะอย่างน้อยก็ยังได้ยอด kill นะฮะ ยังไงครับเนี่ย Ember ฮะ2ดาว2ตัวแล้วนะครับมีแววขึ้น3ดาวอยู่เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเราไปสุ่มในช่วงเลเวล7นะครับจะเจอง่ายสุด รอบนี้ครับเจอกับนักรบป่าเถื่อนนะฮะถ้าเจอทีมนี้ครับว่า Ember อาจจะได้ damage ดีอยู่นะแล้วดู Ember ครับไปตรงซอกครับ skill ทีก็โดนหลายคนฮะเรียบร้อยครับตายไป1ฝั่งเขามีเป็น Earth 3ดาวนะฮะแล้วก็ Queen of Pain 3ดาวไม่รู้เหมือนกันฮะว่าทีมจะออกมาเป็นทีมอะไร full นะแต่ทีมของเราฮะก็มี damage ที่พอจะสู้กับทีมนักรบได้อยู่แล้วฮะเพราะว่าจะไปสู้กับอัศวินทีมนี้ก็เลยไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับรอบนี้ชนะไปครับ และเนี่ยครับพอเจอทีมที่ถึกๆนะฮะเจอทีมที่เจาะไม่ค่อยเข้าใน damage Ember จะพุ่งขึ้นมาตอนนี้เป็นอันดับ3นะฮะก็โอเคฮะถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่คุ้มค่านะเอา Battle Fury คุ้มกว่านะฮะแต่ผมอยากให้ Juggernaut ครับเป็นตัว last นะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ยอด kill ไปให้กำยำครับอ่ะรอบนี้ลงเป็นเลเวล7ฮะแล้วก็สุ่มกันนิดนึงเผื่อเจอ Ember ครับอีก3ตัวนะฮะถ้าทำ3ดาวได้นี่คือผมว่า Ember แบกไปเลย แต่3ดาว Ember นี่ก็บอกเลยว่าไม่ได้ทำง่ายๆนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีคนทำมีคนเล่นเหมือนกันนะฮะรอบนี้เราก็เจอกับนักดาบสปิริตฮะตอนนี้มีผสานเวทขึ้นมาแล้วด้วยมาถึงก็ Delta Slam ก่อนเลยนะครับฝั่งเรามี Juggernaut ครับ Juggernaut ของเราหมุนพอดีฮะทำให้ไม่โดน damage อะไรเลยแต่ก็ตีจุนไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะถ้าเอา Hardened Blade ให้กับ Juggernaut ฮะอาจจะดีกว่านี้นะมาตีจุนแต่ตอนนี้ฮะ Delta Slam มารอบที่2ครับยังฆ่า Juggernaut ไม่ได้ฮะ Juggernaut ยังหมุนได้อยู่เรียบร้อยครับชนะไป มาลองดู Ember กันหน่อยครับ Ember ของเราโอ้โหมีคนเล่นจริงๆนะฮะก็อาจจะทำยากหน่อยแต่ก็คิดว่าอาจจะพอสุ่มเจออ่ะ item รอบนี้ครับเกราะชีว่าฮะให้กับ Bristleback ก็แล้วกันฮะไหนๆ3ดาวแล้วใส่แค่เสื้อเกราะไม่พอนะฮะ มากันที่รอบที่ 25 ครับเคลียร์ตัวกันหน่อยนะมาดู Beastmaster กันบ้างครับ Beastmaster มีคนเล่นเหมือนกันนะฮะแต่ Beastmaster นี่ยังไม่แววขึ้น3ดาวเลยเดี๋ยวเราลงเลเวลกันก่อนและเงินเหลือค่อยมาสุ่มหาตัวครับไม่เจออะไรเลยฮะ รอบนี้ครับเจอกับผสาน Shaman ป่าเถื่อนฮะป่าเถื่อนขั้น2 Shaman แบบ full และ Ember ส่งไป2ตัวจะฆ่าได้หรือเปล่าครับมังกรลงมาดูเหมือนว่าจะตีไม่เข้าครับต้องมีเรือฮะเรือมา stun ไปแบบทั้งทีมฮะ3ช่องรอบตัวคือเยอะมากๆเลยจนในที่สุดครับเรียบร้อยฮะมังกรตายไปแล้วครับระเบิดท็อปเก็ตตอนนี้ก็ลงมาเก็บกวาดครับรอบนี้ชนะไปฮะ
More will be coming.
เกมนี้เรียกได้ว่าไม่อวย Ember เลย <laughs> ผมไปอวย Juggernaut อย่างเดียวนะฮะ จริงๆเนี่ย Battle Fury เอาให้ Ember จะดีกว่านะฮะ ถึงแม้ว่า Ember จะแค่ 2 ดาวแต่กระจาย damage ด้วย Battle Fury จะดีที่สุดนะครับ อ่ะ ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวผมขอข้าม Ember ไปก็แล้ว กันนะฮะ ผมอยากได้ผสาน
Time to start a ruckus.
full Swordsman มากเลย ไม่เจอครับ Swordsman อีก 2 ตัวที่เหลือนี่ก็จะเป็น Wraith King กับ Pangolier นะฮะ อ๋อแล้วก็มีสเวนอีกตัวหนึ่งฮะ ลืมไปเลยสเวนนี่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้รอบนี้ครับ เจอกับนักดาบสปิริตฮะ มาพร้อมกับผสานเวทครับ ซึ่งยังไม่ full นะ ตอนนี้ Delta Slam มาครับ Juggernaut หมุนพอดีฮะ ไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ เรือกังก้ามาฮะ stun กันไปทั้งหมดเลยครับ สวยมาก ซึ่งในตอนนี้ฮะ ติดอยู่กับจุนฮะ ติดนานมากเลยฮะ ถ้า Juggernaut ฮะใส่เป็น Cadence Blade ครับจะดีกว่านี้ฮะ
You're never taking these.
ผมไม่ทันได้สังเกตฮะในตอนเล่นนะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะฮะ พอถึงเวลาตัดคลิปเนี่ยมาดูอีกทีก็ เอ้ย มันน่าจะเอา Cadence Blade ให้ Juggernaut นะฮะ น่าจะคุ้มกว่า อ้าว ยังไงครับเนี่ยมีเป็นดาบทอง คราวนี้เลยครับ Ember ของเรามี item ใส่ที่ดีกว่า Battle Fury แล้วครับ จัดไป มาแล้วครับสเวนฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาสเวนลงไปฮะทำเป็น full นักดาบนะครับ เพื่อที่เวลา Ember กระโดดไปด้านหลังนะฮะ มีศัตรูเยอะๆ จะได้ buff แบบเยอะมากเลยฮะ damage จะพุ่งมากๆเลย แถมตอนนี้ฮะใส่ดาบทองด้วยนะครับ ส่วน Cadence Blade ครับ คิดว่าไม่น่าจะใช้แล้วนะก็เอาให้ Phantom ไปแล้วกันนะฮะ มาดูอีกทีเนี่ย Cadence Blade นี่ก็น่าจะให้ Snapfire ไปน่าจะดีกว่านะฮะ วันนี้นี่ item ผมแปลกๆมากเลย <laughs> ไม่ได้เล่นทีมนี้นานคือจัดตัวไม่ถูกเลยฮะมัวแต่เล่น Hunter มัวแต่เล่นปีศาจครับ ส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับ Warrior ฮะไม่ติดปัญหาอะไรครับชนะไป
Let their bodies be a warning.
ดู damage Ember ฮะคือสุดจริงๆครับ และตอนนี้ไม่มีทีมถึกแล้วเนี่ยฮะเรียกได้ว่า Cadence Blade ตอนนี้ไร้ค่าแล้ว มีแต่เวทกับทีม Rogue ที่มี Poisoner นะครับ ยังไงครับยังไงครับ Ember อีกตัวหนึ่งครับ ขาดอีก 2 ตัวจะ 3 ดาวแล้วนะฮะ ผมว่าผมปิด job เลยดีกว่าฮะ ก็ไปเวล 9 ครับ อยากใส่ Ember ไป 2 ตัวนะฮะ เอาชัวร์ไปก่อนฮะ save save ไว้ถ้าเราแพ้เมื่อไหร่ฮะ ดาบทองตกนะครับ ก็คือไม่อยากจะแพ้ ผมเลยเทลงเลเวล 9 ครับ และในรอบนี้เจอกับเวทสปิริตครับ 3 ดาวตัวหนึ่งเป็น Storm Spirit Delta Slam ตอนนี้เข้ามาแล้วครับ แล้วก็โอ้โห สวยเลยฮะ โดนไปแบบน้อยมากๆเลยครับ ฝั่งเขานี่แทบไม่เหลืออะไรแล้วฮะ แต่จุนนี่ถึกจริงๆนะถึกมากเลยฮะ กดไม่ค่อยจะลงฮอปเกนตอนนี้ฮะระเบิดลงมาฮะ เก็บกวาดไปเหลือแค่พักกับ Storm Spirit ฮะ Storm นี่ 3 ดาวครับ โอ้โห หลบเรืออย่างสวยแต่ก็ตายไปอยู่ดี ส่วนอีกทีมหนึ่งฮะเป็นทีม Poisoner ที่เป็นภาษาโลกครับตอนนี้เจ๊งไปแล้วนะฮะเหลือแค่ทีมนี้ทีมเดียว คิดว่าไม่น่าจะติดปัญหาอะไรฮะ Juggernaut ของเรานี่คือหมุนทีต้านเวท 100% นะครับ อ่ะ item รอบนี้ฮะหยิบมาเป็นนี่แล้วกันนะฮะ Bloodthorn นะผมว่าเอามาแค่ทางสปิริตได้ แล้วเดี๋ยวเอาให้ Juggernaut ไปก็แล้วกันนะครับส่วน Ember ฮะเอา Battle Fury ขึ้นไปใส่ไป 2 ตัว แพงกอริออนครับมาตอนนี้ก็มาเปลี่ยนกับสเวนก็ได้ฮะอย่างน้อยก็ได้ผสานป่าเถื่อนขั้นหนึ่งให้กับบิสเซนแบ็กนะและก็เมื่อแพงกอริออนใช้ skill ฮะมันดึงศัตรูฮะให้มาตีตัวเองและเงิน10 บาทตอนนี้ save ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะให้มันมีดอกเบี้ยสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจัดตัวใหม่เอาตัวเข้าริมๆดีกว่านะฮะวางตรงกลางนี่คือเสียงสปิริตนะ มาลองดูครับว่าจะใบ้ตัวสปิริตได้ไหมนะฮะเขามีแค่สปิริต3ตัวเท่านั้นฮะสแปมไม่ได้ก็อาจจะพอช่วยได้ฮะทำให้ Delta Slam ไม่เกิดผลนะแต่ดูเหมือนว่าตัวที่ใบ้ครับกลายเป็นลีน่าซะอย่างนั้นฮะทำให้ Delta Slam ฮะยังพอทำงานได้อยู่แต่ก็เป็นจังหวะที่ Juggernaut หมุนพอดีฮะ Juggernaut ที่ต้านเวท 100% นะฮะก็เรียบร้อยครับไม่ติดปัญหาอะไรชนะไปในรอบนี้ครับ น่าจะกำจัดไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอมาสุ่มหา Ember นิดหนึ่ง Ember อีก2ตัว <laughs> ไม่ออกมาครับ Ember อีกแค่2ตัวเท่านั้นจะ3ดาวแล้วเกือบจะจบสวยๆแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ครับอยู่กันกับทีม full นักดาบนะครับก็ตอนแรกผมจะเน้นๆไปทาง Juggernaut เลยเอา Butterfly ให้ไปนะแต่สุดท้ายเนี่ย Butterfly มันก็เหมาะกับ Ember อยู่ดีนะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยคิดว่าไอเทมที่เหมาะกับ Juggernaut มากที่สุดก็น่าจะเป็น Cadence Blade นะฮะเอามาตีจุนหรือมาตีตัวแนวหน้าที่มันถึกๆให้ตายง่ายนะครับมันไม่ค่อยเหมาะกับ Ember สักเท่าไหร่นะผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับสำหรับ Cadence Blade ให้กับ Ember บอกเลยว่าไม่ work <laughs> เอาให้ Juggernaut อาจจะดีกว่าฮะหรือให้ตัวอื่นๆที่เป็นตัวแนวหน้าฮะให้เจาะตัวแนวหน้าของฝั่งเขาฮะให้ตายง่ายขึ้นนะไม่ก็ให้ Snapfire ก็ได้นะครับไม่รู้คิดอะไรทำไมเอา Cadence Blade ให้กับ Phantom ก็ไม่รู้นะวันนี้นี่หลอนๆเบอร์ๆมากเลยไม่ได้จับทีมแบบนี้นานนะฮะ จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ